พุทธตุ๊ดโท
ประเด็นคือ
ค่ะ
อยู่กับกูบอกเกลียดมัน
อืม
อยู่กับมันบอกเกลียดกู
โอ้
เออ
<laughs> เป็นยังไง
เจอมาเยอะ
แซ่บมากเรื่องนี้
เป็นยังไงเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง
ตอนมึงอยู่กาโกเด้
กู กูก็ว่า
อ่าเห็นปะ
เออเออ ยังไง
จริง มันมี
อันนี้มันเป็นมาจากเพลงนะ
จริง
อืม
เออ
แต่เพลงมันเอามาจากเรื่องจริง
เรื่องจริง
เอออันนี้ก็ต้องลดเสียงลงไปหน่อยเสียง
อ๋อ
เสียง
เอามาจากเรื่องถูกขึ้นอ่ะพี่ทำมันขึ้นมันคุมลำบากมากเลย
เอาแก พออินแล้วมันก็ขึ้นเนาะใช่ไหม
เออ
นะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยววันหลังจะหาไมค์ส่วนตัวพิเศษเป็นไมค์แบบนี้อย่างงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องฝึกก่อนต้องฝึกคุม
เออ
ครับ
เพราะเวลามันปี๊ดปุ๊บมันอื้อหือมัน
อืม
เออมันจะกล้องไปหมดเลยทั้งห้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาเต็ม มันไปกระแทกกระจกเนาะ
เออใช่แล้วมันจะเสียงเราก็จะวิ่งเออนะฮะอ้าว
เสียงมันดัง นะคะ
อ่ะ
อยู่กับกูบอกเกลียดมันอยู่กับมันบอกเกลียดกูอันนี้มาจากเพลง
ค่ะ
อืม
มันก็เลยกลายมาเป็นที่มาที่ไปของนี่แหละประเด็นของเราในชั่วโมงที่สอง
ช้อปปิ้งนี้
อืม
เอออ่ะอันนี้มีประสบการณ์จริงไหม
อ่า
ของผมเหรอผมจะไม่ค่อยเพราะผมเพื่อนน้อย
เออทำไมไม่
อ๋อเขาอาจจะไม่ได้บุคลิก
เอาไปตีเพื่อนน้อยซะแล้ว
ไม่ไม่พูด
เขาอาจจะไม่เมาป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่คำว่าพูดน้อยคืออะไรคือเลือกคบหรือว่ายังไง
ส่วนคือ ไม่มีใครคบผมฮะเอา
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเอาจริงๆตั้งแต่ถ้าเกิดอยู่ในสมัยเออสมัยตอนอยู่มหาลัยเนาะ
่ ใช้คำว่าสมัย
ก็จะมีโอ้หลายปีอยู่หลายปีอยู่ก็คือว่าก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นแบบเพื่อนผู้หญิง
สมัยเลย
อ่ะ
เยอะใช่ไหมเราเพราะเราเรียนคณะแบบเอ่อประชาสัมพันธ์มกรุงเทพเนาะก็
เออ
อ่ะ
จะมีสาวๆ
เอานี่มองเทียบเหรอ
อ่ะ
เด็กมกรุงเทพครับผม
มกรุงเทพ
อ้าวตายแล้วนี่รุ่นน้อง
อ่าสวัสดีครับรุ่นพี่
นี่รุ่นน้องแต่แต่อย่าถามเรื่องรหัสนะ
อ่า จำไม่ได้
<laughs>
เปล่ามันไกลมากฉันว่ามันไกล
อุ้ย
อืม
เออ
เออนี่รหัสอะไร
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งนี่เด็กน้อยไหม
ห้าหนึ่งเหรอนี่
อ่า
ห้าหนึ่งเอ้า
รุ่นเดียวกันใช่ไหม
เป็นกันเหรอ
เออ
อ่าเป็นผัวเมียกันเหรอ
มีโอลิแฟนไหมมีโอลิแฟนไหม
ไม่ใช่ เพื่อนร่วมรุ่นเออ
อ๋อเพื่อนร่วมรุ่นอ๋อห้าหนึ่งเหมือนกัน
ห้าหนึ่งเหมือนกันห้าหนึ่งเหมือน
ห้าหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อเอออย่าถามนะไว้นี่รหัสอะไร
กัน อ่ะ
ค่ะ
เออยาวนานมากอ่ะ
<laughs>
<laughs> คือห่างห่างกันแบบว่าโดยสิ้นเชิงไม่ได้ห่างแบบว่าอ่าแบบว่าเลขเดียวนะ
อืม
<laughs> ห่างหลาย
ค่ะ
อืมอืมอืม
เลขนะมองเทพเหมือนกัน
อ่ะ
อ่า
นะอ้าวไปไงในสมัยนั้นเป็นไงคือเพื่อน
โอเค คือมันก็เป็นแบบเหมือนเหมือนเราเราเพิ่งมามาเข้ามหาลัยแรกๆเนาะเราก็ต้องเลือกเพื่อนก่อนดูว่าเอ้ยเพื่อนคน
ค่ะ
จะอาจจะคบคบคบแก๊ง
นี้จะ เออเลือกคบก่อน
ประเภท
ไหน
เพราะเรายังไม่รู้จักเพราะว่าเราเราเรา
ประเภท
เออ
เรามาจากชลบุรีตอนนั้นเราเราจบม
ใหม่ อ่า
หกมาจากชลบุรี
เออ
อัสสัมชัญศรีราชาอย่างเงี้ยอ่าพอเข้ากรุงเทพมาเสร็จปุ๊บเราก็ไม่มีเพื่อน
อ่า อ่า
แล้วก็อ่ะเข้าไปเดินดุ่มๆเข้าไปแล้วก็อ่ะเข้าไปนั่งแล้วก็หันไปข้างๆเจอเพื่อนอ่ะทักทายสวัสดีเธอเราชื่ออะไรฉันชื่อนี่นั่นนู่นนี่นั่นก็คุยคุยไปสัก
เออ อ่า ซึ่งเพื่อนส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง
ก็เป็นผู้หญิงนั่นแหละแล้วเพื่อนผู้หญิงก็ว่าเออเธอคนนู้นดูคนนู้นสิดูคนนั้นสิอ่
อ่า เมาเหรอเมา
ก็เมา
า
อ้าวแล้วถ้าเกิดเพื่อนผู้หญิงเยอะๆเงี้ยมีจีบมาจีบมา เพื่อน
ไม่ค่อยจีบเพื่อนกันเอง
มีป่ะ
จะไปไปต่างคณะเด็กแอดเขาก็จะน่ารักติดติดอ่าแล้วเราชอบหรือว่าอ่า
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่ว่าในเพื่อนกันในในเอกเดียวกัน
ไม่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเพราะว่าอะไร
เพราะเพื่อนรู้นิสัย
เหรอ
เพื่อนรู้นิสัย
เพื่อนเพื่อนคือผมเอ้ยคือเราเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะแบบสนุกสนาน enjoy แต่ว่าแบบไม่
นิสัยแบบไหน อ่ะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้แบบเอ้ย
อ๋ออยู่กับเพื่อนก็อ้าวเธอ
เออไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกไอ้ถ่ายอะไรนี่เดี๋ยวจะได้เพื่อน
ไม่ใช่
คือผู้ชายผู้ชายในคณะก็จะ
สาว
อ่าอ๋อ
น้อยเขาคงคงรักษาไว้
อ๋อยังหัวรักษาไว้ใดๆเอ่อ
อะไร ใช แล้วก็เราก็จะใส่ว่าเฮ้ยไปไปขอเบอร์คนนั้นให้หน่อยอ่
อ่า
อ๋อหมายความว่าให้เพื่อนชะนีไปข่อเบอร์ชะนีกับอีกอีกคณะหนึ่ง
า ใช อ่า อีกคณะหนึ่ง
ขอเพื่อ
ขอเพื่อก็จะแบบแต่
จะถามว่าคอนแทคเลนส์สีอะไร
ถูกต้องสวยมากเลยบ๊อบบี้อาร์เอ้ยไม่ใช่ครับเจ๊
เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็จะมีเรื่องราวว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้เคยอยู่กลุ่มนี้แล้วทำไมไปอยู่กลุ่มนั้น
อ่า อ่า
อ่
อ่า
อ่ะก็จะมีเรื่องราวว่าก็ไปให้ท้ายมันไปแบบไปเมาส์มอยกันใส่ร้าย
า อืมอืมอืม
อืม
ป้ายสีเนี่ยใช้ของแบรนด์เนมของปลอมหรือเปล่านู่นนี่อ่าไป
อ่า เมาส์กัน
อ๋อ
เมาส์กันแบบ
เออเมาส์กัน
หักหลังกันไปหักหลังกันมาอย่างนี้
อ่า
เออเด็กมอกรุงเทพไงเด็กมอกรุงเทพก็ต้องบอกว่าใช้ของแบรนด์เนม
เออเราก็แบบ อ่าแต่ไม่รู้
เออ
สุดๆจริง
ว่าจริงหรือเปล่าอีกเรื่อง
เออ
เออ
หนึ่งอืม
ใช่นะอ่าแล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับกูอยู่กับกูบอกว่าเกลียดมึงเออเกลียดมันแล้วก็อยู่กับมันบอกว่าเกลียดกูคือเพื่อนแบบตีสองหน้าอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ตีสองหน้า
เลยทำให้คบเพื่อนน้อย
อยู่กับเราก็
ว่าเขา
เมาอีกคนนึงไปอยู่กับเขา
ว่า
อืม
ก็เมาเราใช
เขาไม่ดี แล้ว
่
อืม
พออยู่กับเขาก็บอกว่าเราไม่ดี
ก็ว่าใช่
อะไรอย่างนี้เออ
ประมาณนี้เออ
เป็นจริง
ซึ่งอันนี้เจ๊หวีก็มีประสบการณ์
ๆตรง
ตรง
และประสบการณ์นี้เพิ่งเกิดเมื่อวานด้วยค่ะ
อ่
จริงเหรอ
จริง
า
เหรอ
อุ้ยถ้าพูดเขาจะฟ้องร้องผมไหมอะ
อย่าพูดเอ่ยชื่อ
เป็นนางงามอุ้ย
อ่า
เป็นเป็นนางงามเมื่อวานนี้
นางงามจ้ะ
อ่า
เอาเมื่อหลายวันนี้
เมื่อไหร่วันนี้
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
อาทิตย์แล้ว
นะคะเป็นนางงามด้วย
เป็นนางงามด้วย
อืม
ซึ่ง
คือทำไมคือเจอเจอแล้วก็บอกว่าหุยเธอนางงามอีกคนคือเมาส์เมาส์
อย่างนี้เห
no ไม่ใช่
นางงามอย่างเงี้ย
รอ
อย่างนั้นเป็นนางงามที่ดังแล้วตอนนี้
ไม่ใช่เหรอ
comeback กลับมาอีกรอบหนึ่งในอดีต
อ
อ๋
ื
หนูพูดอย่าง
ม
อ
นี้นะ
อืม
เออ
แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้เกิดกับหนูแต่เป็นเหตุการณ์ที่หนูทำให้หนูแบบ
เออ
หืมอย่างนี้เหรอ
สลตะคิดว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ
อ่า
เออ
เขามีเพื่อนไฮโซ
ครับ
ศิลปินคนนี้เขาไม่ผิดหรอกเขามีเพื่อนไฮโซ
อืม อืม
แต่พี่คนนี้นะรุ่นพี่หนูเขาเขามั่นใจ
อืม
แล้วก็พาเพื่อนคนนี้ไปกองถ่ายด้วย
อ่
อื
แล้วก็พู
า
ม
ดว่าสวัสดีค่ะทุกคนผู้บริหารแล้วก็เออเขาเรียกว่าผู้เอ่อคนที่ซื้อสปอนเซอร์นะ
อืมอืม
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนคนนี้เพื่อนรักหนู
อ
อืม
ซึ่งแบบเนี่ย
ืม
รวยมากเลยทำธุรกิจนั้นธุรกิจนี้แต่ในขณะที่พอ
อ่าแนะนำ
นางงามคนนี้เข้าเซตไปพี่ท็อปรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น
ยังไง
คืออะไร
เขาเดินมาเสร็จปุ๊บบอกว่าเนี่ย คนเนี้ย เนี่ยมันไม่ค่อยมีตังค์หรอก
ฮะ
เนี่ยทำตัวดูไม่มีตังค์ติดบัญชีสักบาทซึ่งในความรู้สึกเราอะ คำที่เขาแนะนำคุณกับคนอื่น
ตรงข้ามกันเลย
อืม
ตอนที่อยู่กับคนอื่นอะเขารู้สึกเขารักคุณแล้วเขารู้สึกว่านี่คือเพื่อนรักของเขา
อืมอืมอืม
อืม
แต่ทำให้หนูแวบคิดอะ
ยังไง
ว่า เฮ้ ในในกรณีที่ สำหรับหนูนะคำว่าเพื่อนอะสำหรับพี่นะ
ครับ อืม
มันจะต้องไม่ต้องปกป้องกันหรอกแต่
อืม
มันต้องมีความถูกต้องให้กัน
อืม
โดยที่มันจะมี safe zone ให้กันก็คำว่าเพื่อน
คือต้องต้องต้อง save ให้เพื่อนด้วย
ถูกต้อง
อืม
ไม่ใช่แบบว่าพอคนอื่นมามาเมาส์ก็ถล่ม
อ่
ใช่
ถล่มไปพร้อมกันเลยอย่างเงี้ย
า
แล้วเอาเพื่อนไปขายอะพี่ท็อปไม่จบแค่นี้นะว่าเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเงี้ยจมไม่ลง
อืม
หนูเลยแบบโอ้ยในความเป็นในในความ
อุ้ย
โอ้
เป็นจริงอะแรงมากเลยนะ
เมาแรงมาก
เออ
แล้วไปพูดกับผู้บริหารของอีกค่ายหนึ่งอะว่าแบบ
โอ้
นี่นี่เนี่ยแบบไอ้นั่นไม่ผ่านไอ้นี่ไม่ผ่านคงไม่มีสตังค์หรอกแต่ว่าแอปไฮไฮโซรวยไปอย่างนั้นมันก็ชอบเป็นคนแบบเนี้ย ไม่ได้นะความรู้สึกเราเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่น่าให้คำว่าเพื่อนสนิทคนนี้ไม่ให้
อืม
อืมถ้าถ้าถ้าเป็นเราเราจะเลิกคบแต่เผอิญเออแต่เผอิญมันมัน
เป็นเป็นหนูจะ เขาไม่รู้ไง
มันไม่ได้เป็นเพื่อนเรา
เขายังไม่รู้ใช่ไหมตอนนี้เขายังไม่รู้
พี่คนนั้นไม่รู้ไง
ยังไม่รู้
เออ
ยังไม่เพราะเขาหน้าเซ็ตไปไง
เออ ถ้าเกิดเอาไม่ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบเนี้ยเรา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 จะไอ้นี่มะเราจะไปสะกิดบอกเขามาว่าเธอพฤติกรรมแบบเธอแบบเนี้ยมันไม่ดีตอนแหลแบบใส่กันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
จะจะไปพูดไหม
มันยากมากพี่ท็อปเพราะหนูไม่รู้จักกับเขาอะ
เพราะเราเราคนนอกใช่ไหม อืม
คือหนูไม่รู้จักกับเขาแต่หนูรู้จักกับดาราคนนี้
อ๋
อืม
ถ้าหนู
อ
ถ้าหนูรู้จักทั้งสองคนหนูจะพูด
อ๋อถ้าเกิดว่ารู้จักสองคนจะพูดเลย
ใช่เพราะหนูตรงมากหนูก็จะซัดเลยว่า
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าการที่เขาให้เกียรติคุณโดยที่เขาบอกว่าเนี่ยคือเพื่อนรักของเขาอะ
อืม อืม
อ๋อ
มันมีค่ามากแต่คุณน่ะกลับไปถล่มเขาแบบนี้
ใช่ อืม
พี่ท็อปเชื่อไหมพอหนูเห็นประโยคนี้หนูรู้สึกว่าหนูมองผู้หญิงคนนี้หนูแบบ
อืม
เบะเลยอะ
เออเบะเลย
ใช่
ปากเบะเลย
แล้วคนทุกคนนะอยู่ในเกาะ
มีคนบอกตัวตัวย่อต้องมา
ออ่าง
ออ่างเป็นนางงามออ่าง
ใช่
ออ่างอภัสรา
อืม
วิ
อืม
ไม่รู้สิอันนี้ก็เออนางงามไง
เดาเฉยๆ
เออ
เดาเหรอไม่รู้
อ่า
อะไรอะไร
ต้องเดากันเอง
อะไรแล้วก็อะไร
เพราะเดี๋ยวเขาฟ้องร้องแต่จริงๆเรื่องนั้นมันไม่ได้เสียหายแต่มันบั่นทอนความรู้สึกของมิตรภาพแค่นั้นเอง
อืม
เออ
ว่า คำประโยคที่พี่ท็อปเล่าว่ามึงอยู่กับเขาว่ากูมึงอยู่กับกูว่าเขาอะ
มันคือเรื่องจริง
อืม
เรื่องจริง
อืม
เออ
มันไม่จบแค่นี้พี่ท็อป
อ่า
มันก็จะมีอีกเรื่องซับซ้อนสมมติว่ามีเพื่อนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อ่า
สมมติต้องการที่จะอยู่หรือกินเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยเพื่อนกินเพื่อนกิน
เออ เออเออ
ก็จะอย่างนี้ได้หมดทุกอย่างแต่พอรับหลังเราก็
อืม
อีเนี่ยไอ้นั่นไอ้นี่
อ่
ม
อีืม
า
ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนสีตัว
อืมอืม
เออ
หมายความว่ากิ้งก่าเพื่อจะเอาตัวรอดพี่ท็อป
อืม
เออเหรอ
อืม
นั่นแหละมันมี
อ๋อไม่มี
มันมีพี่ท็อปเคยเจอไหม
อ่ะ ไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบอย่างนี้ว่าเขาเขามาเมาส์อะไรเงี้ยมีแต่ฉันไปเมาส์คนอื่น
ไม่ใช่
อ่ะ
ต้องบอกก่อนว่าอย่างเราเนี่ยมันได้แต่อย่างพี่ท็อปเนี่ยไม่มีใครกล้า
ว่า ครับ
ไม่มีใครกล้ามาเมาส์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขารู้ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วไง
ใช่ อืม
อ๋อไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดเมาส์ปุ๊บ
สู้ไม่ได้
เรื่องเรื่องนั้นเรื่องนั้นจะเป็นเงาดำในเพจทันที
อ่า
พอเมาปุ๊บเอ้าทำไมเพจขึ้นแล้วล่ะ
อ่า
เอออะไรอย่างนี้ได้ได้ซึ่งส่วนใหญ่มีบางคนนะเขาอยากจะเมาเรื่องอย่างเนี้ยเขา
อืม
เขาก็จะไม่เมาเรื่องถึงกัน
อืม
อืม
เขาก็จะมาว่าผ่านพี่เพราะรู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะต้องเอาเรื่องนี้ไปเขียน
อา
ก็แสดงว่าเขาจ่งใจเลยนะ
จงใจ
เขาเรียกว่าตีวัวกระทบคาบ
ใช่
เออใช่ใช่ก็เอาเรื่องนี้ไปเขียนแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โด่งดังขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนกับหลอกด่าอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
เออ
ซึ่งฉันทำบ่อยมาก
อ๋อ เอาล่ะหนูรู้แหละหนูเกลียดใครหนูจะฝากถึงพี่ท็อปแหละ
ฮะ ใช่มาสิพรุ่งนี้
เออ
พรุ่งนี้ฉันมีข่าวแซ่บๆอยู่ในเพจของฉันนะสองข่าว
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
จริง
เล่าหน่อยตอนนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอ
อ่ะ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 เรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องการแตกวงกันของดูโอสาวระดับดีวาสของวงการเพลงบ้านเรา
สปอยนิดนึงอ่ะ ครับ
อุ้ย
อืม
นิวจิ๋ว
เหรอ
หนูเพิ่งเห็นคอนเสิร์ตนะ
นิวจิ๋ว ใครบอกยะเขา เบรกกันแล้วยะ
ว้าย
แล้วแล้วการเบรกในครั้งนี้คือคือก็เอาโลกสวยอะก็แบบเออแบบฉันก็แบบเหมือนประมาณว่าอีกคนเออนิวก็ตั้งท้องใช่ไหมตั้ง
อืม
อ่า
ท้องแล้วก็อีกสองเดือนจะคลอดอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับ
แต่ว่ามันมีเบื้องหลังเบื้องลึกกว่านั้น
อ
อุ้ยถ้าอยากืรู้ต้องตามนะ
ม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ในข่าวคนลูกทุ่งนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะในเพจคนลูกทุ่งเนี่ยจะต้องแบบว่าร้อนเป็นไฟ
เพจคนลูกทุ่ง ว้าย
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะเป็นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่ง อินดี้ ลูกทุ่งอินดี้
อืม
อ่าอันเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะคือ แบบ ให้เมียโทรไปยืมตังค์ หรือว่าจะเป็นเมียยืมเองก็ไม่รู้ไปยืมคนในวงการก็จะยืมแบบในห้างคน
อืม
อินดี้เหรอ
เออเป็นนักร้องอินดี้ชาย
ว้าย มีอักษรย่อไหม
อิ อินดี้ชายอ่ะ
มีอักษรย่อไหม
ไม่ไม่รู้
ไม่ได้เหรอพรุ่งนี้ต้องพรุ่ง
เดี๋ยวสิ
พรุ่งนี้
นี้
อินอินดี้ชาย
พรุ่งนี้อ่ะ
อูอยากรู้เลยอ่ะ
และแล้วให้เมียโทรไปยืมตังค์ตึ้ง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 
อินดี้ชายมีเมีย
เออมีเมีย
อ้าวแคบและ อินดี้ชายมีเมีย
อ่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ที่แน่ ไอ้ไปไอ้ตรงนั้นอ่ะก็ก็ก็ถือว่าแซบแล้วแต่สิ่งจริงที่จะแซบกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะคือเมียก็ยืมตังค์ไปทั่วเลยเราไม่ได้ยืมไปเยอะๆนะเ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ป็นแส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 นแต่เนี้ยก็บอกว่ามีเจ้าหนี้เนี่ยรวมตัวกันในวงการเนี่ยมีคนแบบเป็นนายห้างเป็นเจ้าของค่ายเป็นนักร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบประมาณว่าเนี่ย
อ่ะ
พี่คนนี้ก็โทร ให้ให้โทรมายืมให้โทรมาอะไรเงี้ยพอเขาได้ยินชื่อเสียงของนักร้องคนนี้ก็เขาก็เลยโอนตังไปให้ไงแต่ว่าการโอนไม่ได้โอนให้เมียเว้ยโอนให้ผัว
อืม อ่า
ก็เลยความแตกเหรอ
ไม่โอนให้ผัวอ่ะก็แบบเหมือนโอนให้ผัวไปแล้วไม่ยอมคืน
ว้าย
เขาก็โทรไปทวงเอยีเมียใช่ปะเพราะเมียเป็นคนโทรโทรยืมถูกปะแต่ว่าบัญชีอ่ะโอนให้ผัว
อืม ใช่ อ่ะ อืม
อ่าโอน
อ๋อนี่
โอนให้ผัวคือ้ให้ให้สมมติสมมติไอ้เมียเมียของน้องคนนั้นโทรมาหาพี่ท็อปพี่ท็อปเนี่ยเออพี่ก็นี่ก็แบบเอออยากเออเอออ่าแล้วก็เออเห็นมิตรภาพว่าเออนักร้องเราก็รู้จักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผัวนางอะไรอย่างเงี้ยก็โอนไปให้นักร้องอ่าตรงเลยก็พี่โอนตรงมาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับหนูอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่แต่ว่าเออขอแบบปุ๊บพอมันไม่ได้คืนไม่ได้คืน
โอ
ต้อง ไอ้เราก็ต้องโทรไปก็ต้องโทรไปหาเมียใช่ไหมเพราะเมียเป็นคนโทรมายืม
อืม อืม
ใช่
อะไรเงี้ยก็อีเมียบอกว่า ก็ ไม่ได้โอนให้หนูนี่
อ
แสืดงว่าคิดไปแล้วนะอันนี้ทางกฎหมายมันเอาผิดไม่ได้ไง
ม
เออก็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 ไม่ไม่ได้โอนให้หนูหนูหนูจะจะ
หนูไม่รู้เรื่อง
ทวงหนูทำไม
แล้วโทรศัพท์อ่ะมันไม่มีข้อความไง
เออ
เออ
เขาไม่ได้พิมพ์มา
ใช่ถูกต้องฉลาดไหม
นี่แหละนี่แหละ
ฉลาดไหมและ
ตั้งใจแล้ว
แล้วเสร็จแล้วปั๊บคนก็เลยเอาอย่างนั้นงั้นก็แบบไปตามที่ผัวผัวกลับชิ่งบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนยืม
อ้
เอ
อ้
าว
า
าว
แต่ปลายทางก็ก็เป็นชื่อ
เอาจริงๆนะมัดรวม มัดรวม
ชื่อผู้ชายนี่
เออก็ใช่ก็ช่วยผู้ชายถูกต้องเลยไปเราโอนไปมันมีชื่อ
รู้ทั้งคู่
อืม
อ่าก็เหมือนผัวเมียรู้กันแต่ว่าตีชิ่งไง
ใช
อ่า
ให้อีเมียโทรยืมไอ้คนให้ยืมก็โอนไปที่ผัวเวลา
่
อืม
จะยืมเวลาจะทวงก็ทวงไปที่เมียเมียบอกว่าไม่ได้โอนให้ฉันจะมาทวงที่ฉันทำไม
อืม อื ม
แต่ทางคดีอะพี่จ๊อบรู้ไหมแบบเนี้ยกรณีแบบเนี้ย
เออ
สมรู้ร่วมคิดทั้งคู่นะคะ
อ่า
อ่าก็เดี๋ยวเขาต้องไปตัดสินกันเพราะวันนี้เห็นว่ามีการแบบจะออกมาแฉกันชุดใหญ่
เป็นกระบวนเป็นตามกระบวนการต่อไป
นักร้อง
ต้องมีคนแฉนะ
ลูกทุ่งอินดี้คุณก็รู้จัก
ว้ายหนูรู้จักเหรอ
คุณก็เคยเห็นเขาแล้วคุณก็เคยไป
แต่งหน้าไหม
ไม่รู้ว่าแต่งหรือเปล่าฉันไม่รู้ว่าเธอเธอไปแต่งหลายคน
หนูแต่งแทบทุกคนเลยอะหนูสนิทไหม
อันนั้นแหละ ก็แสดงว่าต้องเคยผ่านหน้าผ่านมือเธอมา
เราเผยยิ้มหนูได้ปะ
ฮะ ไม่บอก
พี่ท็อป
เป็นนักร้องทุ่งอินดี้ที่คุณที่คุณบอกเลยว่าคุณจะฆ่าไม่ถึงเพราะว่าเขามีเมียแล้ว
พุทธตุ๊ดโท